มาแล้วขบวน 259 นะครับมาในเวลา 4:22 นาทีนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ลงกันแล้วครับสองฝั่งครับวันนี้ครับฝนลงเม็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ลงเม็ดหน่อยๆแล้วนะครับ ใกล้จะตก อัลสตอมนะครับ 4217 นะครับ ไปแล้วนะครับ259ธนบุรีน้ำตกนะครับ เดี๋ยวมาอีกขบวนนะครับ726ออกสถานีการต่อนะครับ แล้วตามด้วย905 โมง มาแล้วนะครับ ขบวน726นะครับมาในเวลา 4:31 นาทีนะครับต้นทางกาญจนบุรีปลายทางย่านท่าม่วงนะครับ เอาลงแล้วนะครับ การเริ่มลงสองฝั่งแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ อัลสตอมนับ4202ไปแล้วนะครับอัลสตอม4202นะครับออก สถานีกาญจนบุรี หัวเป้าเลยนะครับ ไปแล้ว